สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาทักทายเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ทรายก็มีงานมา หก แบบ หก สไตล์ ชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นงาน หก ตะกอทอยกดอกลูกแก้วนะคะ เป็นงานสีธรรมชาติ งาน หก ตะกอนะคะ ขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตร สีสวยมากๆค่ะ ออกสีฟ้าอ่อนๆ แล้วก็ถัดลงมานั้นก็จะเป็นลายเล็กๆ มีเชิงล่าง ถัดจากเชิงลงมาก็จะเป็นเชิงอีกชั้นหนึ่ง งานสวยมากค่ะ มาจากบ้านสวายนะคะ ชิ้นนี้สนใจทักทายสอบถามได้เนื้องานนั้นสวย เป็นงานที่ได้มาตรฐานนะคะ งานสวยจริงๆ ไม่มีหน้านางชายขลุ่ย มาชมในความงามชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองนั้นก็จะเป็นงานสี่ตะกอทอลายเหยียบเหาะนะคะ ขนาดของผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นลายสไตล์แบบโบราณ สีน้ำเงินเข้มนะคะ ใครที่ชอบสีน้ำเงินเข้ม ก็ต้องเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นลายแบบโบราณงานสวยแล้วก็ทอลายเหยียบเหาะข้างในด้วย เนื้องานนั้นก็จะมีความนิ่มนะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร มาดูในชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นที่สามนั้นเป็นงานสามตะกอลายพุ่มข้าวบินนะคะ ชิ้นนี้มีเชิงบนเชิงล่างเป็นรูปบายสีนะคะ สีนั้นก็จะออกสีอมส้ม สวยมากๆค่ะ ขนาดของผ้าหนึ่งคูณสองเมตร เป็นงานสามตะกอราคาตามที่สายได้แจ้งไว้นะคะ งานสวยเช่นเคย วันนี้คัดเกรดงานสวยมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ ชิ้นที่สี่เป็นลายตะขอเจ้านะคะ ทอแบบเครือสมอด้วยมีความพิเศษ แต่ว่าเป็นงานสามตะกอนะคะ สีสันนั้นจะออกหวานละมุนมากค่ะ สวยจริงๆ เป็นลายตะขอเจ้านะคะ ใครยังไม่มีลายตะขอเจ้า อ่า ราคาชิ้นนี้ไม่แพงนะคะ ตามที่สายแจ้งไว้นะคะ เนื้องานสวยละมุนมากๆ แล้วเป็นการทอแบบเครือสมอด้วย ทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ใครยังไม่มีลายตะขอเจ้าก็จัดไปเลยนะคะ คัดความสวยงามมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชม ราคาก็พูดคุยกันได้นะคะ มาดูในชิ้นที่ห้าสวยงามมาก สีสันนั้นมีหลายสีนะคะสำหรับร้อยดาวชิ้นนี้เป็นร้อยดาวเชิงกุหลาบนะคะ สีนั้นก็จะออกหวานละมุน มีความแตกต่างกันที่เชิงนะคะ ข้างบนก็จะเป็นร้อยดาว ส่วนเชิงล่างนั้นก็จะเป็นลายกุหลาบ และก็จะมีผีเสื้อด้วย มีหน้านางชายขลุ่ย ชิ้นนี้มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ราคาตามที่แจ้งไว้ สีสันนั้นสดใสมากค่ะ ใส่แล้วก็ดูเป็นอาวัยรุ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าสีสันหวานละมุนสดใส มาดูชิ้นที่หกนะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายขลุ่ยด้วย ราคาก็เบาๆนะคะ ชิ้นนี้มีเชิงบนเชิงล่างด้วย งานสวยมากค่ะ ทองผ้านานก็จะมีหลากสี สามารถหาเสื้อใส่ได้ง่ายด้วยสำหรับชิ้นนี้หน้านางก็สวยด้วยนะคะ เป็นงานหกตะกอแล้วก็ไม่แพงตามที่แจ้งไว้ค่ะ ราคาพูดคุยกันได้ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ